ผลไม้ของไทย ใครๆก็ชอบ ทั้งหวานทั้งกรอบ ชอบกันหนักหนา ฝรั่งมังคุด ละมุดพุทรา อีกทั้งน้อยหน่า หนูจ๋าน่าทาน
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูฝนอีกแล้วกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ในสัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยอะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะ เราเรียนกันในหน่วยผักผลไม้หลากสีนั่นเอง วันนี้ครูฝนจะพาเด็กๆ ไปทำแอปเปิลสามมิติกันนะคะ เด็กๆ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรม หนึ่ง ใบกิจกรรมรูปแอปเปิล สอง สีน้ำ สาม กาวนั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆระบายสีน้ำลงบนรูปแอปเปิลเลยค่ะ ครูฝนใช้แต่สีแดงนะคะ รูปแอปเปิล แต่ถ้าเด็กๆอยากได้รูปแอปเปิลเป็นสีอื่น สามารถผสมสีอื่นได้เลยค่ะ เด็กๆระบายสีรูปแอปเปิลให้ครบทุกอันเลยนะคะ จากนั้นตากให้แห้งก่อนนะคะ เมื่อตากให้แห้งเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของการตัดค่ะเด็กๆ เด็กๆตัดรูปแอปเปิลทุกอันเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆพับครึ่งแอปเปิลทุกอันเลยนะคะ เมื่อพับเสร็จแล้วให้เด็กๆทากาวได้เลยค่ะ โดยเริ่มจากทากาวแผ่นแรกก่อนนะคะ จากนั้นให้นำแผ่นที่สองมาประกบกับแผ่นแรกค่ะ ประกบกันไปเรื่อยๆจนครบทั้งหกอันเลยนะคะ เพียงเท่านี้เด็กๆก็จะได้แอปเปิลสามมิติแล้วค่ะ
แอปเปิลสามมิติของครูฝนก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้เพื่อนๆ แล้วก็ครูฝนได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในสัปดาห์นี้ก็จบลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ